ก็เป็นเช้าแห่งบุญกุศล ของสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย เช้านี้ก็มี คณะศรัทธาจาก บ้านน้ำพี ของ สำนักวิปัสสนาวัดป่าน้ำพี เจริญธรรมเหรอ ตั้งชื่อให้ก็ลืมน้อยๆแล้ว ได้ ทอดกฐิน ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะ นำโดย หลวงตาวีรศักดิ์ หลวงตาซิว นำเอา ปัจจัยทายทาน มาร่วมสร้าง พระบรมสร้าง เจดีย์ บรรจุบรมสารีริกธาตุ บูรณะ วัดพระธาตุม่อนจอมแจ้งสาขา อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง โดยมีคณะศรัทธาญาติโยม จากในเมือง ปากกล้วยนี้ โดยคุณครู บุษบาพัชรภูวดล และท่านพันตำรวจเอกดิษยเดช พัชรภูวดลและครอบครัว ร่วมสมทบด้วยอีก เดิมได้เก้าหมื่นกว่าบาท จากน้ำพีมาห้าหมื่น ห้าหมื่นกว่าบาท คณะศรัทธา ทั้งหลายตรงนี้อีก อ คุณครูบุษบา ขอสมทบด้วยเป็น ปัจจัยที่ ลงตัวให้ครบหนึ่งแสน อืมก็เลยครอบครัว ของ ผู้กำกับดิษยเดชนี่ ร่วมไปด้วย เลยครบหนึ่งแสนบาท ก็ถือว่า เป็นมหากุศลที่ร่วมกัน สร้างเป็นเจดีย์นะตอนนี้ กำลังหาแบบหา รูปร่างอันจะเหมาะสม พอเสร็จแล้วเมื่อไหร่ก็ ไปฉลองร่วมกันอืม เป็นวิหารทาน ที่จะจรรโลงศาสนาได้ มั่นคงถาวร วิหารทานหมายถึง สถานที่ที่มั่นคง นะ เจดีย์นะถือว่ามั่นคง โบสถ์รองโบสถ์ยังเป็นรองจากเจดีย์ สถูปะ สถูปนี่แหละสถูปเจดีย์เนี่ย ถือว่าเป็นสถานที่ ระลึกที่บูชา ของพระพุทธเจ้าแต่ละ ยุค พระองค์นี่ จะมีสถูป ที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุ อัฐอัฐิกระดูก ต่างๆทั้งหลายของท่านเอาไว้เป็น อนุสติ เป็นพุทธานุสติแปลว่าเป็นที่ให้ระลึกถึง <coughs> จะไม่มีพระพุทธรูป หรือไม่ได้มีโบสถ์มีศาลาที่ยืดยาวมาถึงแต่จะมี เจดีย์นี่แหละ ประเทศไทยเรียกเจดีย์ แต่จริงๆแล้ว เจดีย์เนี่ยแปลว่าที่ที่ระลึกถึง ไอ้ที่ระลึกถึงนี้คือสถูปะ อ่าคือสถูป เราก็เลยจะสร้างสถูป เพื่อจะเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ ที่มันมีการเปลี่ยนยุคอยู่ขณะนี้ให้เราเห็นวิถีชีวิตของคนเปลี่ยนหมดเห็นไหม อ่า จมูกอย่างเดียวไปออกจากบ้านไม่ได้ตอนนี้อากาศไม่ไม่สะอาด ต้องมีผ้าปิดหน้า <laughs> ปิดจมูก เนี่ย การดำเนินชีวิตมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไป และไอ้โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายมันมาทำให้เราเปลี่ยน ไม่งั้นเราก็คงไม่เปลี่ยนอ่ะ แต่นี่มันเป็นเรื่องความเป็นความตายมันก็เลยเชื่อง่าย ก็จำต้องเชื่อด้วยนะก็จำต้องเชื่อ ในเมื่อเชื่อก็เลยเปลี่ยนวิถีชีวิต อันนี้จะให้เข้าสู่วิถีชีวิต ที่รุ่งเรือง ที่ดีกว่ายุค ไม่นี่คนจะปรับปรุงเรื่องฐานเรื่องอะไรได้แล้วมั้ง สะดุดจิต พูดขาดขาดหายหาย ในเมื่อเปลี่ยนต้องเปลี่ยนไปสู่ความดีกว่าเดิม มันก็ต้องทำมงคลรับ เนี่ยเป็นประเพณีของของมนุษย์ของโบราณที่รู้เลยรู้วิธีจะต้องทำอย่างนี้ จะรับ จะรับให้เป็น จะรับให้เป็นมงคลด้วยวิธีใด ก็เลยมีทางธรรมนี่แหละ ที่จะรู้ที่จะเข้าใจถึงวิธีการทำมงคล ทางโลกไม่รู้อ่ะ เขาเลยบอกว่าเออเนี่ยเชื่อโบราณจะบานบุรี เชื่อไว้บ้างก็ยังดีเพราะหลายอย่างมันไม่มีวิธีการทางโลกบอกไว้ จะมีบอกเฉพาะ พวกบานบุรีเท่านั้นแหละ ที่จะจดจำคำบอกเก่าๆของโบราณกบัณฑิต บอกถึงวิธีการทำมงคลชีวิต อืมสร้างสิริ เขาก็เลยอ๋องั้น ไม่มีอะไรเกินนะที่จะรับมงคลและเป็นการเปลี่ยนยุคที่ยิ่งใหญ่ ก็รับด้วยเจดีย์ จะลงถึงความว่ามนุษย์ยุคใหม่นี้เป็นผู้มีสักการะ เป็นผู้รู้บุญคุณคน เป็นผู้รู้วิธีการสร้างสิริมงคล มิใช่คนป่าคนโง่ เป็นการบูชาที่ เป็นสัมมาทิฏฐิคือถูกต้อง ไม่ใช่บูชาด้วยการสร้างสิ่งอื่นๆที่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือเห็นผิด เห็นไม่ถูกตรง ถ้าเรารับด้วยวิธีการที่ถูกตรง มันก็จะเปลี่ยนไปสู่ยุคที่สิวิไล จะเป็นยุคที่ ไม่เหนื่อยในการดำเนินชีวิตจะไม่เหนื่อย เคยหากินหาทรัพย์ ก็ลำบากเหน็ดเหนื่อยต้องเหงื่อแตกเหงื่อแตนถึงจะได้ทรัพย์มา ถึงแม้เมื่อได้มาแล้ว ก็อันตรธาน อืม ไม่คงทนถาวร นั่นแหละ มันไม่เป็นมงคล หาให้พรละ ไม่ขี้เกียจทะเลาะกับมัน เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ ปิตกัตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสพเพเตโรคาสพเพเตพยาสพเพเตอันตรายาสพเพเตอุปัฏฐวาสพเพเตทุนนิมิตตาสพเพเตอวมังคลาวินาศสันตุ อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวัณวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสา ชัยสิทธิธนังลาภังโสธิภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต ต่อไปอุทิศบุญให้กับผู้ตาย โดยทั่วไป อาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมนุสรัง นะหิรุณนังวาโสโควายาวัญญาปริเทวนานตังเปตานมัฏฐายเอวังติฏฐันติยาตโย อายัญจะโขทักขินาทินนาสังคัมมิสุปฏิทิตาทีครัตตังหิตายสถานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานปูชาจกตาอุราลาพลัญจะภิกขุนมนุปทินนังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังครังรักขันตุทปเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรักขันตุทปเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรักขันตุทปเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต